สำหรับไก่พม่า กันคอเก่งนะครับไม่ล่อล่อนิดขยับนิดหน่อย อ่าหรืออาจจะไม่ล่อเลยยืนแกนในตีเก่งๆควรที่จะอ่านทางตีกับไก่เชิงยังไงนะฮะ อย่างอ่านทางตีกับไก่เชิงแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นพม่าแบบกันคอเก่งนะฮะ คือ ถ้าเราเป็นพม่ากันคอเก่งแน่นอนขนหัวเราอาจจะไม่หลุดหรอกนะฮะเราอ่านเชิงอ่านเชิงตีเรากันคอเก่งเราอย่าไปตีกับไก่เชิงที่มีขนหัวครบ นะฮะเรากันคอเก่ง เราเอาไปตีกับไก่เชิงที่มีขนหัวครบ ไก่พม่ากันคอเก่งยังไงก็ยังไม่เก่งเท่ากับไก่เชิงกันคอ เพราะว่าการกันคอการสองปีกสองคอเนี่ยมันเป็นคำพูดของไก่เชิงสองปีกสองคอเนี่ยมันเป็นความถนัดของไก่เชิงมันไม่ใช่ความถนัดของไก่พม่า จะบีดออกมายังไงก็ช่างถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีไก่เชิงขนหัวครบ นะฮะ สองปีกสองคออยู่กับไก่เชิงหมดเลยไก่พม่าจะ อาจจะไม่ทันนะฮะเพราะว่าไก่เชิงเขาไม่ได้ว่ากันคออย่างเดียวเขาเดินด้วย เข้าคอแล้วเดินด้วยนะครับยิ่งขนหัวครบๆเนี่ยเขาไม่เคยมีใครตีหัวเขาหรอกอาจจะโดนมาบ้างเล็กน้อยไม่เคยมีใครตีหัวเขาจังๆเขาได้คอปั๊บพม่ากำลังบิดมาเขาก็บิดไปเหมือนกันอย่างเงี้ย แล้วลูกได้เปรียบของไก่เชิงคือไก่เชิงมันเดินด้วย นะฮะเดินนะฮะพอเดินไปพอเดินไปก็ได้หัวได้หัวแล้วก็ตี นะฮะเพราะว่าไก่พม่ากันคอเนี่ยจะถอดไม่ค่อยเป็น จะถอยหลังไม่ค่อยเป็นจะไปหน้าได้อย่างเดียวนะครับผมส่วนมาก หรือถ้าไก่เชิงกอดไปแล้วเผื่อหลุดเขาเข้าอีกคอหนึ่งเข้าปีกไปเลยเข้าปีกข้างนี้ไปเลยขึ้นมาตีฝั่งข้างหลังก็ยังได้นะครับผมเราต้องเอาไก่พม่าที่ยืนบิดคอเนี่ยไปตีกับไก่เชิงที่หัวโล้น หรือเอาไปตีกับไก่ก๋อยนั่นเองนะฮะ ไก่พม่าที่ขนหัวครบไก่พม่าที่บิดคอเก่งๆเนี่ยตีกับไก่ก๋อยเลยไก่ก๋อยหัวโล้นดูนะครับโล้นแบบไหนโล้นแบบถอนมาก็มีนะนะฮะ ถ้าเรามีไก่พม่าเราไปตีกับไก่ก๋อยหัวโล้นเราจะได้เปรียบตรงที่ แน่นอนไก่ก๋อยหัวโล้นนี่น่าจะเคยให้หัวมา แต่ลูกจุกจิกเยอะนะลูกกัดเขาเยอะนะนะครับผมแต่ถ้าเราปิดเกมก่อนเราก็ชนะได้ง่ายนะครับก็คือไก่พม่านะ เรากันคอเก่งไก่ก๋อยหัวโล้นแล้วก็มาปุ๊บไก่ก๋อยหัวโล้นตัวนี้ก็อาจจะได้คอเราข้างนึง อ่าหรือว่าข้างนึงสูสีกับเราอีกข้างนึงเขาให้หัวเราแล้วก็นะตีเลยตึ๊บ กอดตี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 ไหลแน่นอนก็วิ่งอ้อมแน่นอนถ้าถ้าก๋อยหัวโล้น นะครับผม ไม่เสมอไปหรอกนะแต่ว่านี่คือการอ่านทางนะครับผมอ่านทางคร่าวๆนะครับนะครับผมมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสอ่านถูกและมีโอกาสชนะได้นะครับผมส่วนเรื่องของอันอื่นเราก็ดูเอาเองนะครับรูปร่างอายุ รูปร่างอายุ สั้นยาวต้องดูด้วยนะครับดูหลายๆอย่างนะครับการเปรียบไก่นะครับ ดูรูปร่างอายุดูสั้นดูยาวดูระวังอย่าให้เสียเปรียบเสียเหลี่ยมเขานะครับดูตอนะฮะดูไก่มันไม่แฝดเลยหรอกมันจะมีตรงได้ตรงเสียตรงได้ตรงไหนเราถนัดตรงไหนเราก็เอาได้ตรงนั้นนะครับผม นะ สำหรับไก่พม่าสมมติว่าเราเป็นไก่พม่านะ ถ้าเรื่องตอเนี่ยเราขอ บอกเลยถ้าเราเป็นพม่าเราขอต่อ นะฮะสมมติว่าไก่ตอควรที่จะปิดเจ็ด เชิงต้องเจ็ดพม่าต้องเจ็ด นะถ้าถ้าปิดเท่ากันเราชวนเขามาปิดอยู่ห้าหรือสี่ นะครับผมชวนไก่เชิงเนี่ย อ่าสี่สี่อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาเจ็ดเจ็ดเรามาเอาสี่สี่เท่ากันเหมือนเดิม นะแต่มาขอปิดสี่เอาตอน้อยๆเพราะว่าไก่พม่าจะใช้ตอหลักๆนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปพูดถึงประเด็นว่าอืม นะไก่ผมเนี่ยถนัดตอนะผมต้องใช้ตอเยอะไม่ไม่ต้องไปคุยตรงนั้นนะครับเราก็ชวนเข้ามาเอาตอสักสี่พอพี่ ชวนเข้ามานะครับผมเอาตอต่ำๆสามหรือสี่ก็ได้จริงๆต้องปิดเจ็ดนะถึงจะ ถึงจะแน่นถึงจะดีแต่ไก่พม่าต้องใช้ตอต้องกะต้องการเก็บตาต้องการเก็บหูต้องการเก็บ ให้เร็วนะฮะ นะครับผมนี่คือ วิธีการ นะครับผมอ่านเชิงตีนะครับ สวัสดีครับ